พี่ชาติ อยากได้ โอ้ย อยากได้ อยากได้ เอามาอีก เอาหลายๆ เลย ไอ้ชาติ เอาหลายๆ เอามาอีหล่าหลายๆ เลย อันละ พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้ว ยามมันเที่ยงๆ โอ้ย พี่ชาติ โอ้ย หลายหลาย เอาหลายๆ พี่น้อง <laughs> เอาไว้พุ่นนะ เอาหลายๆ เอาหลายๆ พี่น้อง เอาอีก เอา บักอ้าย เอามาอีก เอามาหลายๆ หลายอยากได้ อยากได้หลายๆ บักอ้าย เออ เอาอีก ไปอีก ไป เอาไปแกงนำเร็ว อ้าย พี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นนาพี่ชาติเด้อพี่น้องคะ เกี่ยวข้าวยามมื้อเที่ยงฮ้อน เอาสายบัวไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย บักอ้าย บักอ้าย เอามาหลายๆ เลย เอาไปแกงนะบักอ้าย ไปแกงใส่ปลาข่อเนาะ จ้าพี่น้องคะ โอ้โห บุ้ย สั่งได้พี่น้องเอ้ย สั่งให้เอาบัวก็มาเอาบัวพี่น้องคะ ลงน้ำเนาะ เอามัน จับ จับไปเร็ว เอา จับให้แน่ ถ่ายเด้อ เดี๋ยวสิลงไป พี่น้อง พี่น้อง
โอ้ ระวังมันพันขาเด้อ หาเหรียญเปียก เบิ่ง
จะตายอะ
โอ้ย เดี๋ยวไปจะสายบัว ไอ้ชาติ ช่วยหลานเนี่ย อ้า ไอ้ชาติ ช่วยหลานเนี่ย เอา
โอ้ย
ไอ้ชาติบ่ช่วยหลาน อ้า
เอาไง เอาไง
พี่น้องคะ เบิ่งเพิ่นว่า พี่น้อง ไอ้ชาติบ่ช่วยหลาน โอ้ย เออ ช่วยเจ้าของก็ได้วะ ไอ้ชาติก็บ่ช่วยหลาน อ้าย พี่น้องค่ะ ดาบลงพี่น้องเลย โอ้ย
มึงอย่าไป
เอาอีก เอาอีก เอาหลายๆ บักอ้าย เอาหลายๆ เลย อุ้ย เลิก เลิก อุ้ย เลิก
เบิ่งมันสิเอาขึ้นมานี่
โอ้ย เลิก โอ้ย บักอ้ายบ่ช่วยหลานเลย อ้าย พี่น้อง พี่น้อง บักอ้าย ช่วยหลานเด้ อ้าย อ้าย บักอ้ายบ่ช่วยหลาน อ้าย อ้าย หลานจะตาย อ้าว
ไป พอแล้ว พอแล้ว ไป ไป
บ่ช่วยหลานเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว
อ้าย พี่น้องมันมาใจแกอ้าย อ้าว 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 โอ้ย ขึ้นเองก็ได้ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ย บ่ซอย ไอ้บ่ฮักล่ะ
บ่ไปหลายไป
ไอ้บ่ฮักล่ะ
ได้แล้ว
พอแล้วไป
เอาบักไอ้ขึ้นไปได้
พี่เพื่อน
ไอ้บ่ฮักล่ะ
นี่มึงนี่ก็เลิกล่ะ
แต่เออเลิกแล้ว ไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้สัตว์ เอาอีก
พอแล้วพอแล้ว
อยากได้ เอาอยากได้อยากได้ เอาอีก โอ้ยสัตว์
ไปไป มึงไงมึงไง มึงสิเอาดิทุ่มนี่ พอแล้วพอแล้วมันสิมุน
พี่น้องคะ
ลากขึ้นไป
จะใส่มาเบิดละบ่
ละละไปรถ
มักอ้าย พี่น้องเอ้ย มักอ้ายบ่ฮักนี่ล่ะ บอกให้ซอยก็บ่ซอย บ่ฮักอีหลาเลย พี่น้อง บ่ฮักเลย บ่ฮักอีหลา บ่ฮักกัน เด้
ไป ไปบัดนี้พอแล้ว
พอแล้วบ่
หลายแล้วคุณน้องวันหลายแล้ว
หลายแล้วบ่ ไปทางไหนนี่
โอ้ย ขึ้นแล้วเนาะ เอาไว้สิกิน
ไอ้ก็อุ้มหลาขึ้นนี่แม่ หลาขึ้นบ่ได้
โอ้ยบ่
อ้า หลาขึ้นบ่ได้ อ้า ไอ้บ่ฮักหลา อ้าย มาเอาหลาขึ้นแน่ เร็ว
โอ้ยๆ
เอาหลายๆ เอาหลาย
ไปพอแล้วพอแล้ว ว่าจะกินมื้อรุ่น
มาเอาหลาขึ้นแน่ หลาขึ้นบ่ได้
กินบ่ได้ก็นอนอยู่นี่ละ
บ่ อุ้มหลาขึ้นแน่